สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับสาวซิ้มกินแซ่บอีกคือเก่าพี่น้อง วันนี้สาวซิ้มสิพามากิน ตำบักหุ่ง มื้อใดก็มีแต่ตำเนาะ ตำบักหุ่ง กับหอยนาแซ่บๆจ้าพี่น้อง หน่วยบ่ค่อยใหญ่ แต่ก็แซ่บมาจ้ามาจ้า มีผักแกว เนี่ย ผักกาดจ้องกับผักบุ้งมาจ้ะพี่น้องแซ่บๆจ้าบ่เว้าหลายจ้ะ กินเลยค่ะ หิว อืม กรอบ กินข้าวเที่ยงกันเด้อจ้า กับหอยนา หอยนาจ้าหวานๆแซ่บๆ กรอบๆ แต่ว่ามัน หน่วยน้อยโพดเนาะ คันได้มันหน่วยใหญ่ๆของสิคัก ยอดผักบุ้งงามๆพี่น้อง กินกับตำบักหุ่ง แซ่บๆ อืม กรอบ หอยพี่น้อง ทางบ้านสาวซิ้มเอิ้นหอยนาเด้อจ้ะ จะพี่น้อง ทางบ้านพี่น้องเอิ้นจั่งใดคอมเมนต์มาได้เด้อจ้า หอยนา เป็นหน่วยแบบ แต่ว่าหน่วยบ่ใหญ่ หน่วยน้อย โอ๊ย ควนพี่น้องบัด อืม ผักกาดจ้องยอดอ่อนๆ อืม มันจิ้มบ่อันนั้นไข่มันบ่ออกมา คำใหญ่ๆพี่น้องตำบักหุ่งแซ่บๆ อืม พอบ้านก็มาดังไฟกวนคักนะอืมนั่นนี่ออก มาดังไฟสิหุงข้าว กวนคักกวนแหน่แท้ อืม เพิ่งต้มบักหอยแล้ว บัดนี้ไฟดับ ไฟมันมอด บัดนี้เพิ่นสิดังไฟหุงข้าวใหม่ บัดนี้ทางครัวมาใส่บัด อืมแซ่บครับ เนื้อผักบุ้งมะ งาม ทั้งอ่อนทั้งงาม หวาน ซดน้ำก่อน อืม